รัฐบาลที่นั่งมานั่งบริหารประเทศพี่น้องก็ย้อนหลังกลับไปดูไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลหรืออะไรก็แล้วแต่หรือพรรคร่วมรัฐบาลล้วนแล้วแต่มาจากนายทุนทั้งนั้นใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า พรรคอย่างหมอเขียว ก็ไม่มีโอกาสที่เข้าไปในสภาเหล่านี้ใช่หรือเปล่าพี่น้องเพราะว่าการเลือกตั้งในแต่ละชุดในแต่ละพื้นที่ตั้งแต่ระดับหมู่บ้านจนระดับชาติมันใช้เงินกันทั้งนั้นใช่หรือเปล่าพี่น้อง ใช่หรือเปล่ากระบวนการในการที่จะต่อรองงัดกันเกมต่อรองต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ผลประโยชน์เฉพาะกลุ่มเฉพาะพวกพ้องเฉพาะครอบครัวของตนเองเท่านั้นใช่หรือเปล่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราจะไปคาดจะไปวาดหวังอะไรกับการเมืองที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน มันก็จึงเป็นหน้าที่ของเราผมเนี่ยอยู่ในรถไฟวันก่อนเมื่อวานนี้ก็ไปออกช่อง เอ็น บี ที เรื่องเขากระโดง รัชเกล้ารัชกาลที่หกเนี่ยเป็นพระบรมราชโองการ นะครับเวนคืนในที่ดินจากสถานีบุรีรัมย์ไปเขากระโดงเพื่อไปเอาหิน ที่เขากระโดงซึ่งเป็นหินภูเขาไฟเป็นหินที่ดีที่สุด วางบนรางรถไฟเนี่ยก็ก่อเกี่ยวกันเหนียวแน่นในโมเลกุลของมันวางไปแล้ววิ่งไปไม่มีฝุ่นไม่มีฟันเพราะว่าโมเลกุลมันเหนียวแน่นมากท้ายสุดนายทุนเอกชนนักการเมืองก็เอาไปใช่ป่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองวันนี้ปีเท่าไหร่ สองพันห้าร้อยหกสิบ ร้อยกว่าปีประเด็นของกระโดงยังไม่จบเลยพี่น้องที่รักทั้งหลาย ไอ้นี่คือที่หลวงแผ่นดินหลวงเวนคืนมาด้วยพระบรมราชโองการของรัชเกล้ารัชกาลที่หกเพื่อสร้างเส้นทางรถไฟตั้งแต่โคราชไปถึงอุบลราชธานี แต่ในท้ายที่สุดเอกชนมันยึดไป ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม มาสารภาพบอกว่าอยู่ในที่รถไฟจริงพร้อมจะชดใช้ค่าเสียหายจ่ายค่าที่อยู่อาศัยแต่ท้ายที่สุดก็หลังจากนั้นก็ไม่ดำเนินการใดๆอาศัย ทรัพยากรของหลวงระเบิดหินระเบิดได้แล้วก็ขายให้แก่การรถไฟ นะครับรถไฟก็พูในเส้นทางรถไฟสายต่างก็ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นร่ำรวยขึ้นจนมี อาณาจักร นะครับจนมีอิทธิพลทางด้านการเมือง กลุ่มไหนพรรคไหนพี่น้องก็ไปดูกันเอาเอง